สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน คลิปนี้ก็มาพบกันอีกครั้งนะครับกับผมอาจารย์มหาศาลแสนราชสีห์คลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกคนทุกท่าน มาพูดมาคุยมาไกด์รายดวงชะตามาทำนายดวงชงดวงชะตา นะครับของชาวราศีมังกรหรือชาวลัคนาราศีมังกร ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งชาวราศีมังกรเนี่ยนะครับคือบุคคลที่เกิดในช่วงวันที่ สิบหก มกราคมถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ ว่าในเดือนนี้ดวงของท่านจะเป็นไปในแนวทางใดทิศทางใดเนี่ยนะครับตลอดเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ซึ่งในเดือนนี้ดาวก็มีการโคจรเปลี่ยนแปลงย้ายตำแหน่งเช่นเดียวกัน ดาวศุกร์ย้ายเข้าราศีพิจิกในวันที่ สาม ตุลาคม วันที่ สิบแปด ตุลาคม ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าราศีตุล วันที่ ยี่สิบเอ็ด ดาวอังคารย้ายเข้าราศีตุล วันที่ สามสิบ ดาวพุธย้ายเข้าราศีตุล ดาวเกตุย้ายเข้าราศีเมถุน และวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้นะครับ ดาวศุกร์ย้ายเข้าราศีธนู ซึ่งดาวที่ให้คุณ ในตำแหน่งเกษตราธิบดีก็คือดาวเสาร์ให้คุณในตำแหน่งมหาจักรก็คือดาวศุกร์ ส่วนดาวที่ให้โทษเป็นนิจก็คือดาวอาทิตย์ดาวพฤหัสดาวราหู ส่วนดาวที่เป็นปากก็คือดาวอังคาร ซึ่งดาวที่มีลีลาการโคจรเปลี่ยนแปลงย้ายตำแหน่งในลักษณะนี้จะส่งผลต่อชาวราศีมังกรยังไงนั้น เรามาพูดมาคุยกันนะครับในด้านแรก ดวงการเงินของชาวราศีมังกรนะครับ ในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ก็ถือว่าการเงินนะครับเป็นช่วงที่มีความคล่องตัวในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยในเรื่องของการเงิน นะมีรายได้เข้ามาเพิ่มมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นรายได้ที่เกิดจากงานประจำหรือรายได้ที่เป็นรายได้เสริมเพิ่มเติมเข้ามาจากการประกอบอาชีพเสริมการทำงานพิเศษ นะครับหรือแม้กระทั่งการลงทุนการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค ก็มักจะให้ผลตอบแทนในทางที่ดี หรือการประกอบอาชีพการหารายได้การทำมาค้าขายในเรื่องของที่ดินอสังหาริมทรัพย์บ้านคอนโดมิเนียมรีสอร์ทนะครับยานพาหนะรถยนต์ต่างๆตรงนี้ก็ส่งผลไปในทางที่ดีเช่นเดียวกัน นะครับมีพ่อแม่ญาติพี่น้องคนรอบข้างคนรอบตัวให้การสนับสนุนส่งเสริมโดยรวมก็ถือว่าการเงินตลอดทั้งเดือนนี่นะครับอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมีความคล่องตัวมีความราบรื่นไม่มีอะไรที่ชาวราศีมังกรจะต้องกังวล ส่วนในเรื่องของโชคลาภเนี่ยนะครับดาวเจ้าเรือนลาภะก็คือดาวอังคารในช่วงวันที่ ยี่สิบ นะครับในช่วงนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนี้นะครับสถิตอยู่ ในราศีกันในภพสุภะ ตรงนี้จะส่งผลให้ชาวราศีมังกรมีโชคลาภจากทางไกลหรือมีโชคลาภจากชาวต่างชาติชาวต่างประเทศ มีคนคอยอุปถัมภ์คอยช่วยเหลือทำให้ชาวราศีมังกรประสบความสำเร็จ ถือว่าเป็นผู้มีบุญมีวาสนาที่ดีนะครับเพื่อนก็ให้ความช่วยเหลือเจ้านายผู้บังคับบัญชาก็ให้ความช่วยเหลือ คนที่ทำงาน นะต้องการสปอนเซอร์ ต้องการคนสนับสนุนจากหน่วยงานจากองค์กรต่างๆนะครับเขาก็จะเข้ามาสนับสนุนส่งเสริมท่านในการดำเนินงานในการทำกิจกรรมต่างๆส่วนหลังจากวันที่ ยี่สิบเอ็ด นี่นะครับดาวอังคารซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะโคจรเข้าสู่ภพกัมมะในราศีตุล ตรงนี้จะส่งผลให้ คนที่ทำงานประจำ หรือทำงานพิเศษอะไรจะมีงานเข้ามาเพิ่มมากขึ้นจะมีงานเข้ามาเรื่อยๆสม่ำเสมอเนี่ยนะครับหรือมีโชคลาภจากการทำงาน โดยรวมก็ถือว่าโชคลาภตลอดทั้งเดือนนี้เนี่ยนะครับอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมีคนคอยสนับสนุนส่งเสริมมีบุญวาสนาที่ดีมีเพื่อนที่ดีนะครับอันนี้คือดวงในเรื่องของการเงินและการและโชคลาภก็จะประมาณนี้ ในด้านที่หนึ่งด้านที่สองเป็นดวงในเรื่องของการงาน ดวงการงานของชาวราศีมังกรนี่นะครับดาวเจ้าเรือนการงานก็คือดาวศุกร์ในช่วงวันที่สามถึงสามสิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดาวเจ้าเรือนการงานก็คือดาวศุกร์โคจรเข้าสู่ภพราพะในราศีพิจิก จะส่งผลให้การงานของชาวราศีมังกรนี่นะครับอยู่ในเกณฑ์ที่มีโอกาส ที่จะมีความคล่องตัวสูง คนที่หางานไม่มีงานทำก็มีโอกาสที่จะได้งานคนที่ มีงานประจำอยู่แล้ว งานก็จะเข้ามาเพิ่มมากขึ้น มีงานเข้ามาไม่ขาดสายมีงานเข้ามาอย่างต่อเนื่องหรือแม้กระทั่ง คนที่หารายได้เสริมหลังจากเลิกงาน หรือระหว่างทำงานประจำ ก็จะทำให้ได้รับผลตอบแทนได้รับผลประโยชน์เพิ่มเข้ามามากยิ่งขึ้น หรือมีโอกาสที่ชาวราศีมังกรนะครับจะได้ งานแบบฟุกๆก็คือไม่คิด ว่าจะได้งานชิ้นนี้มาแต่ได้มาคือไม่ต้องซื้อต้องหาก็มาเองในเรื่องของการทำงานนะครับในเรื่องของงานในเดือนนี้ นอกจากนี้ ในระหว่างที่ท่านทำงานไป ก็มีโอกาสสูงที่ท่านจะได้รับโชคลาภจากการทำงานนั้นด้วย นะครับอันนี้คือในเรื่องของการงาน ในเรื่องของกรรมะการงานในด้านที่สองก็จะประมาณนี้ต่อมาด้านสุดท้ายท้ายสุดนะครับเป็นดวงในเรื่องของความรัก ของชาวราศีมังกร คนที่มีครอบครัวมีคู่ครองมีคนรักแล้ว สิ่งที่มันเป็นปัญหาสิ่งที่มันเป็นความขัดแย้งในช่วงที่ผ่านมา ท่านจะเห็นว่าเริ่มดีขึ้น เริ่มพูดเริ่มคุยกันมากขึ้นทำความเข้าใจกันมากขึ้นเห็นอกเห็นใจกันมากขึ้น มันจึงทำให้ชีวิตรักชีวิตคู่ของท่านแฮปปี้มีความสุขในช่วงนี้นะครับในเดือนนี้คนโสด นะครับคนโสดก็มีโอกาสได้พบได้เจอคนรักซึ่ง คนรักของท่านนี่นะครับอาจจะเป็นคนที่อยู่ในวงเดียวในวงการเดียวกันกับท่าน เขาอยู่ในสังคมเดียวกันกับท่าน หรืออาจจะเป็นคนที่เขามีอายุมากกว่าท่าน นะครับเป็นคนที่เขามีอายุมากกว่าท่านหรือคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวเขาอยากจะมาสร้างความสัมพันธ์ด้วยอยากจะมามามีความสัมพันธ์ด้วยนะครับอันนี้คือในเรื่องของคนโสด ในเรื่องของความรักในเดือนนี้ของชาวราศีมังกรก็จะประมาณนี้นะครับ ซึ่งที่พูดมาทั้งหมดทั้งมวลนี้คือดวงชะตานะโดยภาพรวมโดยทั่วไป ของชาวราศีมังกร ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไม่ว่าจะเป็นดวงในเรื่องของความรัก ไม่ว่าจะเป็นดวงในเรื่องของการงาน ไม่ว่าจะเป็นดวงในเรื่องของการเงินและโชคลาภก็จะประมาณนี้ ย้ำว่าเป็นการพยากรณ์การไกด์รายดวงชะตาโดยภาพรวมโดยทั่วไป ไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง สุดท้ายนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกคนทุกท่าน จงมีความสุขสุขภาพแข็งแรงจะคิดจะทำสิ่งใด ก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา บุญที่ทำกรรมที่ก่อส่งผลหนุนนำให้ ไปในทางที่ดี เฮงเฮงรวยๆตลอดกาลและตลอดไปขอบคุณและสวัสดีครับ